ก่อนจะเข้ากลุ่ม ทำการดาวน์โหลดแอป Telegram ก่อน สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Android ให้ไปที่ Google Play พิมพ์คำว่า Telegram จากนั้นให้กดดาวน์โหลด สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ iOS ให้ไปที่ App Store พิมพ์คำว่า Telegram จากนั้นให้กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดแอป Telegram เสร็จก็กดสมัครให้เสร็จ เหมือนกับพวกแอป Line Facebook ปกติ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครการใช้งาน Telegram กันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Telegram ค่ะ ระบบก็จะขึ้นข้อความก็ให้เราเลือกที่ Start Messaging นะคะ ตรงนี้ ในส่วนนี้ระบบก็จะถามข้อมูลเราต่างๆ เกี่ยวกับ phone number การตอบรับรหัสหมายเลขโทรศัพท์ให้เรากดที่ Continue ค่ะ ถ้ายังไม่ได้อนุญาตการใช้โทรศัพท์ใน Telegram ก็ให้เรามาเลือกอนุญาตก่อนนะคะ มาในส่วนนี้จะเป็นการใส่ phone number นะคะ ให้เรามาเลือกประเทศก่อน ก็มาเลือกประเทศไทยนะคะ ไทยแลนด์ค่ะ ต่อมามาใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ โดยที่ไม่ต้องมีศูนย์นำหน้า เพราะว่าคำว่าบวก 66 ก็คือจะเป็นตัวแทนเลขศูนย์อยู่แล้ว ต่อมาก็มาที่ลูกศรค่ะ ระบบจะถามว่าหมายเลขตัวนี้ถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องก็ให้เรามาเลือกที่แก้ไขหรือว่า edit ถ้าถูกต้องแล้วก็ให้เรามาที่เครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็จะเป็นการอนุญาตในการอ่านโค้ดต่างๆของเรากันนะคะ หรือว่าพวกรหัสยืนยันต่างๆค่ะ ก็ให้เรามาเลือกที่ continue ค่ะ อนุญาตค่ะ ในส่วนนี้ระบบจะส่งรหัสผ่าน มาให้เราแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหมายเลขถูกก็จะเด้งเข้ามาที่การตั้งชื่อในส่วนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถมาตั้งชื่อได้ค่ะ เมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็มาที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ มาเลือกที่ Continue นะคะ ในส่วนของการอนุญาตให้ Telegram เข้าถึงรายชื่อติดต่อ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าต้องการที่จะรู้ว่าเพื่อนเราคนไหนเล่น Telegram มั่งก็มาเลือกที่อนุญาต แต่ถ้าว่าไม่ต้องการก็มาเลือกที่ไม่อนุญาตค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะสมัครบัญชี Telegram ได้เรียบร้อยนะคะ
เมื่อสมัครเสร็จให้กดเข้ากลุ่มใหม่ ก็เสร็จเรียบร้อยเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ